สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ดาวพระศุกร์จรย้ายราศีเข้าทับลัคนาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงดาวจะส่งผลอะไรกับคุณบ้างกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ตามการแบ่งโหราศาสตร์ไทยชาวลัคนาราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอย่างที่บอกทุกๆ ครั้ง อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับคุณบ้าง เมื่อดาวพระศุกร์ย้ายเป็นเกษตราธิบดีทับลัคนาของคุณ ดาวพระศุกร์ให้ในเรื่องของเสน่ห์ เสน่ห์ตัวของคุณช่วงนี้เสน่ห์แรง ดึงดูดในเรื่องของโอกาสของการได้เงินทองโชคลาภ แล้วก็ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยก็ต้องระวังในเรื่องของอริศัตรูในช่วงนี้ การมีอีโก้อัตตาต่างๆ อาจจะนำมาซึ่งการมีศัตรูได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะออกมาบอกว่าอย่างไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภ ไพ่ใบแรกค่ะ Empress Empress คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ให้ในเรื่องของเสน่ห์ ช่วงนี้คุณเสน่ห์แรง แล้วก็ดูจะมีออร่าในช่วงนี้เข้าวงสังคมจะมีคนสนใจ แล้วก็ Four of Cups บางท่านก็เป็นเรื่องของความ มันมีในเรื่องของโลกส่วนตัวเนาะ คุณอาจจะอยากอยู่บ้าน เป็นช่วงเวลาของการอยากอยู่เงียบๆเบื่อความวุ่นวาย เบื่อคนรอบข้าง แล้วก็ความรักจะมีเข้ามา ช่วงนี้เสน่ห์แรงอย่างที่บอกเนาะ ก็มีเกณฑ์จะมีคนเข้าหาเยอะเหมือนกันช่วงนี้ โอกาสของความรักก็มีเข้ามาด้วย หรืออาจจะเป็นข่าวดีบางสิ่งบางอย่าง มีความโชคดีบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ Knight of Cups 9 ถ้วย 3 เหรียญ 5 ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า Temperance แล้วก็ 7 เหรียญ Six of Wands ก็คือ 6 ไม้เท้านะคะ เป็นเรื่องของการเอาชนะกับความวุ่นวายหรือ ถ้ามันมีเรื่องอะไรที่มันกังวลใจหรือมีปัญหาเข้ามา ช่วงนี้คุณจะแก้ไขปัญหาได้ มันจะมีข่าวดีบางอย่างหรือโอกาสบางอย่างเข้ามา เป็นเรื่องของการได้ใช้โอกาสของตัวเองนะคะ ในช่วงนี้ข่าวดีบางอย่าง ของขวัญบางอย่าง หรือช่วงนี้คุณไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ การเข้าหาลูกค้า หรือการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบตัว ดูเป็นไปในทิศทางที่ดีคุณจะหลุดออกจากปัญหาหรือความเบื่อหน่ายบางอย่างได้ ช่วงนี้คุณจะเหมือนกับเก็บตัวก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะอยากเก็บตัว อยากอยู่เงียบๆ อยากทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มัน เป็นปัญหาก่อนหน้านี้ที่คุณอาจจะทบทวน กับความรักก็ได้ในบางท่านเนาะ เป็น เวลาของการได้ ปลดปล่อยเสน่ห์ ช่วงนี้คุณอย่างที่บอกเสน่ห์แรง ก็มีเกณฑ์จะมีอะไรเข้ามาให้มันวุ่นวายเนาะ สำหรับคนโสดก็อาจจะมีคนเข้ามา มากกว่า1คน มีคนเข้ามาจีบเยอะอะไรในช่วงนี้ก็ ค่ะ ต้องเลือกดีๆเนาะ แล้วก็ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางเข้ามาในช่วงนี้ การได้ทำอะไรใหม่ๆ มีโปรเจกต์ใหม่เป็นช่วงของจังหวะเวลาของการได้ลงมือทำกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง การทำงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือที่เกี่ยวข้องกับงาน ก็เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะคะ ก็ก่อนหน้านี้ถ้าทำอะไรแล้วยังไม่เฮงไม่ปัง ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างที่ต้องแก้ไข แต่ว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ มีความเฮงความปัง เพราะคุณจะ ได้รับการยอมรับในสังคมหมู่มาก หรือจะเป็นที่รู้จักใครที่อยากจะสร้างตัวตนในสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ก็โดดเด่นเหมือนกันในช่วงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ จะเป็นที่นิยมชมชอบ จะมีคนเข้ามา ติดตามเยอะ หรือ จะได้รับการตอบรับที่ดี บางท่านก็เป็นจังหวะเวลาของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง การ โยกย้ายการปรับปรุงตัวเอง หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณ กำลังทำอยู่ช่วงนี้ดีค่ะ เพราะมันเป็นโอกาสที่คุณจะได้รับ โอกาสของความสำเร็จ โอกาสใหม่ๆ โอกาสงานใหม่ โอกาสความรักใหม่กำลังเข้ามา เป็นในเรื่องของข่าวดีนะคะ ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างไร การงานมีเกณฑ์ได้ขยับขยายนะคะ มีเกณฑ์การวางแผนงานได้ดี ได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน บางท่านทำงานอิสระหรือฟรีแลนซ์ต่างๆ ดูจะได้รับโอกาสดี จะได้ข่าวดีเข้ามา การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้ถ้าทำงานฟรีแลนซ์ ทำงานที่ได้ค่าคอมมิชชั่น ก็ช่วงนี้เฮงปัง คุณจะแสดงตัวตนได้ดี แล้วก็มีเกณฑ์เฉลิมฉลองได้ยอดได้เป้าแบบนั้นได้ด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนปรับปรุง หรือใครที่อยากจะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ก็เหมือนให้คุณไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็มันจะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ดาว ดาวที่เกี่ยวข้องกับการงานก็คือดาวพระราหูเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนกัมมะก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้โอกาสของความสำเร็จในเรื่องของงาน การมี passion การมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จ มันมีเกณฑ์การได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดหวังไว้ หรือมีเกณฑ์การเดินทางไปสัมมนาไปติดต่องานหรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณจะ แสดงศักยภาพออกมาได้ดีด้วย เพราะว่า6ไม้เท้าก็คือการเอาชนะมีความสำเร็จ แล้วก็เป็นที่รู้จักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินเป็นอย่างไร การเงินก่อนหน้านี้น่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเนาะ ปัญหาติดติดขัดขัดหรือการเงินมันชักหน้าไม่ถึงหลังมันไม่พอใช้ เหมือนกับคุณรอคอยโอกาสการเงินใหม่ๆ หรือบางท่านก็ อาจจะภาระเยอะในส่วนของการเข้าสังคมหรือกับครอบครัวก็ได้ หรือบางท่านอาจจะเพิ่งย้ายไปอยู่ในบ้านใหม่ หรือ ในสถานที่ใหม่ก็ได้ มันเป็นโอกาสของการได้เงินหรืออาจจะเสียเงินก้อนเพื่อซื้อบ้าน ช่วงนี้เงินอาจจะ เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆที่เข้ามา แต่เงินก้อนคุณอาจจะสูญเสียไปกับการกู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถแบบนั้นก็ได้ มันมีความกดดันอยู่เนาะในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ แต่คุณก็ จะได้โอกาสบางสิ่งบางอย่างที่จะได้เงิน บางท่านอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีในส่วนของงาน การมีโปรเจกต์ใหม่ หรือการได้เงินใหม่ๆเข้ามา บางท่านถ้าไปยื่นกู้ที่เกี่ยวข้องกับการ กู้ซื้อบ้านหรือกู้ ซื้อรถแบบนั้นก็โอเคนะคะ มีเกณฑ์จะได้เป็นหนี้เป็นสิน แต่ว่ามันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตเนาะ ก็บางท่านก็ช่วงนี้อาจ จะมีการรักษาหรือการเข้าหาคุณหมอก็ได้ในเรื่องของสุขภาพ หรือบางท่านอาจจะไปทำโบท็อกซ์ไป ผ่าตัดทำศัลยกรรมอะไรแบบนั้นก็ได้ มันเป็นเกณฑ์ที่จะเสียตังค์ก้อนใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าคุณก็เป็นคนหาเงินเก่งนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งกับการหาเงินทอง ชอบทำอะไรใหม่ๆ มีโปรเจกต์เยอะแยะในหัว แล้วก็เป็นคน friendly เข้ากับคนง่าย ช่วงนี้ถ้าเป็นโอกาสดีๆก็คือการติดต่อ การเจรจาการค้าการขายช่วงนี้เฮงปังมากๆ แล้วก็บางท่านก็ ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพเนาะ อาจจะทำงานเยอะแล้วก็มันมีความเหนื่อยล้า ก็เหมือนกับเติมไฟเติมพลังให้กับตัวเองบ้าง ในเรื่องของ การเงิน บางท่านอาจจะได้เงินลับๆนะคะ เงินจากผู้ใหญ่หรือเงินเก่าๆก็ได้นะคะ มันมีเกณฑ์จะได้เงินในช่วงนี้ บางท่านก็จะได้หลุดพ้นจากปัญหานะคะ เหมือนคุณจะได้แก้ไขปัญหาแบบลับๆก็ได้ ก็ บางท่านก็ได้โอกาสบางอย่างที่ทำให้คุณ ทำงานล่วงเวลาหรือ การทำงานของคุณมันจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้น มันจะมีความ ยุ่งยากหรือมีการเจรจาในเรื่องของการงานเยอะช่วงนี้ บางท่านก็ไปสัมมนาเนาะ ก็ มันเป็นโอกาสบางอย่างที่เข้ามาในเรื่องของการงานแล้วทำให้คุณได้เงินก้อน บางท่านก็รอเงินตกเบิกเงิน เก่าๆก็มีโอกาสมีเกณฑ์จะได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของความรักบ้าง ความรักเป็นอย่างไร ความรักคนโสด คุณคนโสดเป็นคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนที่รักองค์กรตัวเอง เป็นคนที่ชอบทำงานขยัน เป็นคนไอเดียเยอะ แล้วก็เป็นคนชอบเดินทาง แล้วก็เป็นคนที่ปรับตัวเก่งเข้ากับคนได้ง่าย หรือไม่ก็โดดเด่นในวงสังคมในหมู่เพื่อนฝูง คุณดูหล่อดูสวยมากๆ ก็เป็นจังหวะเวลาที่คนโสดจะมีเกณฑ์ที่จะดึงดูดในเรื่องของความรักเข้ามา เยอะเหมือนกัน ช่วงนี้อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆกับคนที่เข้ามาจีบเนาะ แต่ก็ เหมือนกับว่าต้องระวังเนาะ คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ก็ต้องระวังด้วย เขาอาจจะหวังบางสิ่งบางอย่างกับคุณก็ได้ ว้าว Destiny ขึ้นมา มีเกณฑ์จะมีคู่ เป็นคู่ support ก็ได้ แล้วก็เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคได้ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่ ทำงานแล้วมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี เหมือนคุณจะได้เจอคนคนนี้จาก การเดินทาง เดินทางใกล้ก็ได้ เดินทางไกลก็ได้ หรือการไปสัมมนาก็ได้ ก็มีเกณฑ์จะได้เจอนะคะ คนคนนี้สามารถที่จะช่วยเหลือ หรือช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ หรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีในด้านของ คำปรึกษาต่างๆเนาะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เป็นชาวลัคนาราศีเมษ ก็ดูดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่เป็นอย่างไร ความรักของคนมีคู่ช่วงนี้เหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อยใจเนาะ มันเป็นเรื่องของความน้อยใจหรือการพูดคุยกันไม่เข้าใจ การน้อยใจ การผิดใจอะไรแบบนั้น แต่ก็จะดีขึ้นนะ มันจะถูกเยียวยาหรือเขาจะกลับมาขอโทษ ง้อขอคืนดี ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ สามารถที่จะ เป็นผู้เลือกหรือเป็นคนที่อยู่ เหมือนคุมเกมได้อะช่วงนี้ดูชิวๆไม่ได้อยากจะตอบโต้ตอบกลับอะไร ความรักดูแฮปปี้ดีค่ะก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางหรือ เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ช่วงนี้แฟนรักแฟนหลง <laughs> เป็นเรื่องของการแบบ ถ้าผิดใจอะไรกันก็เหมือนจะกลับมาขอโทษกันก็มีเกณฑ์ที่ความรักจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าอย่างไรอีก จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์จรเข้าสู่ ลัคนาของชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพระศุกร์ทับลัค พระแม่ทุรคาขึ้นมาพลังอำนาจมีศักยภาพสูงความแข็งแกร่งช่วงนี้งานโดดเด่นมีเกณฑ์จะ เหมือนคุณจะเป็นผู้นำหรือการ แข่งขันหรือการเอาชนะอริศัตรูได้ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความสำเร็จนะคะ ฤาษีนกเข็ดมอมเมารักสนุกตัณหาราคะลงใจ ช่วงนี้ต้องระวังเนาะการถูกยั่วยุการถูก หลอกถูกโกงการ มีอีโก้ตาสูงมากๆในช่วงนี้ก็ต้องระวังการเกิดการทะเลาะอะไรแบบนั้นด้วยพระอินทร์ขึ้นมาอำนาจการปกครองประธานทำรงรักษาสงบร่มเย็น คุณจะมีอำนาจไพ่สองใบนี้ก็คือเรื่องของอำนาจช่วงนี้มีอำนาจบารมีพูดอะไรไปแล้วมีคนเชื่อถือเชื่อฟัง พระแม่คงคาธาตุน้ำชำระล้างความชุ่มฉ่ำปัดเป่าพัดพา เหมือนดวงกำลังดีขึ้นนะคะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวัง แล้วก็ช่วงนี้อาจจะถูกเพ่งเล็งจากผู้ใหญ่ อยากจะเห็นความสามารถของคุณหรือผลงานของคุณเป็นที่ประจักษ์ในช่วงนี้นะคะทำอะไรก็ดูจะแฮปปี้หรือผู้ใหญ่แฮปปี้ในผลงานของคุณก็ได้ คุณจะหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะคะช่วงนี้จะเป็นในเรื่องของข่าวดีสิ่งดีๆเข้ามาขี้อ้อนไหวพริบดีแก้ปัญหาร่าเริงนักทดลองชอบสนุก เหมือนเดอะฟูลเนาะ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ดีแล้วก็มีไหวพริบที่ดีเอาตัวรอดได้แล้วก็เป็นช่วงที่คุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้บางท่านก็เปลี่ยนลุคใหม่เนาะหรือไม่ก็ มันจะมีเรื่องข่าวดีบางอย่างเข้ามา ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากครูบาอาจารย์หรือ ท่านมาปัดเป่าความทุกข์ความโศกให้กับคุณหรืออะไรที่มันเป็นปัญหาเนาะคุณจะได้ก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่แล้วก็พระหลักเมืองขึ้นมา ดูเป็น เรื่องของการถูกคุ้มครอง แล้วก็สิริมงคลอาจจะหมายถึงช่วงนี้อาจจะได้ซื้อบ้าน หรืออาจจะได้ขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะ ในบางคนเนาะก็ดวงกำลังดีขึ้นยังไงก็ขอให้คิดดีทำดีอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในตัวบทกฎหมายก็เป็นเรื่องที่ดีจะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าพอไพ่ขึ้นมาถึงโอกาสบางอย่างที่จะเข้ามาให้คุณได้มีความสุขค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ